วันนี้จะพามาดูรถครอบครัวขนาด 11 ที่นั่งนะครับ เรียกว่าราคาเล้าๆออปชั่นจัดเต็มนะฮะ รถคัดคุณภาพเลย มือเดียวป้ายแดงนะ ความพิเศษจะมีอะไรบ้างตามไปดูเลยครับ Hyundai H1 นะฮะ 2.5 Deluxe นะฮะ คันนี้นะครับ รถปี 2009 ครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ มาพร้อมกับความสวยเดิมนะครับ มาถึงที่นั่งด้านหลังนะครับ เรียกว่านั่งสบายมากๆนะครับ เบาะทั้ง 3 ตอนนะครับ มีสเปซหรือพื้นที่นะครับ เหลือเผื่อไว้สำหรับขานะครับ ผมด้านบนก็หลังคาสูงสบายๆนะครับ เหมาะมากๆครับกับที่เป็นรถครอบครัวขนาด 11 ที่นั่งครับผม ภายในออปชั่นจัดเต็ม เพลิดเพลินทุกการเดินทางไปกับจอ Entertainment ขนาด 14 นิ้ว นอกจากออปชั่นของรถคันนี้แล้วนะครับ ยังมากับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.5 ลิตรนะฮะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของ VGF Turbo ด้วยนะครับ torque มาเยอะนะครับผม พละกำลังนี่เรียกว่าเหลือเฟือเลยนะครับผม เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะฮะ เดินทางใช้งานไปเที่ยวกันมากๆครับ ใครที่สนใจนะครับ ยังไงทักมาได้เลยนะครับผมที่ ทรัสตี้ ออโต้เทรดโคราชครับ